ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ยามนี้เป่ยเจินเจินมีความมั่นใจเป็นอย่างมากเพราะนางไม่เพียงมีเฉินเซี่ยงคอยช่วยเหลือเท่านั้นแต่ยังได้รับสารพิษอันน่าสะพรึงมาใช้งานอีกด้วย เจินเจินเจ้าไม่ควรใจร้อนจนเกินไปอย่างน้อยพวกเราจำเป็นต้องสืบค้นถึงจุดประสงค์ของพวกมันให้ได้ก่อนเฉินเซี่ยงกล่าวเตือนหากเจ้าเคลื่อนไหวเร็วเกินไปย่อมถือเป็นการแหวกหญ้าให้งูตื่น ข้าจะส่งคนไปจับตาดูพวกมันอย่างกระชั้นชิด ตู้ไห่กล่าวข้าเข้าร่วมนิกายต้ากวนมานานหลายปี จึงทำให้มีเส้นสายอยู่ไม่น้อยเมื่อนิกายต้ากวนกำลังจะเผชิญปัญหาใหญ่ข้าก็ไม่อาจนิ่งเฉยได้อีกต่อไป ท่านปู่ตู้หากพวกมันต้องการพิชิตนิกายต้ากวนท่านจะต้องตกเป็นเป้าหมายของพวกมันอย่างแน่นอน เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยสีหน้ากังวลเล็กๆไม่รู้ว่าพวกเราสามารถพึ่งพาบรรพบุรุษนิกายต้ากวนคนอื่นๆได้มากน้อยแค่ไหน เรื่องนั้นไม่สำคัญเอาเป็นว่าเจ้าไม่ต้องกังวลมากเกินไปเพราะข้าจะพยายามหาวิธีรับมือการคุกคามช่วงนี้พวกเจ้าพักอาศัยอยู่ที่นี่ไปก่อนอย่าเพิ่งออกไปไหนโดยไม่จำเป็นตู้ไห่กล่าว เฉินเซี่ยงพยักหน้าแต่ถึงกระนั้นเขายังมีหลายเรื่องให้ต้องคิด ตู้ไห่เป็นเจ้าตำหนักโอสถนิกายต้ากวนทักษะปรุงยาของเขาเป็นที่ลือเลื่องในอาณาเขตชั้นเซียนประเด็นนี้ทำให้เฉินเซี่ยงคิดว่าหากพระวิหารแห่งสวรรค์กับพระวิหารไร้วิถีต้องการยึดครองนิกายต้ากวนตู้ไห่ก็จะตกเป็นเป้าหมายเป็นอันดับต้นๆตราบใดที่เอาชนะตู้ไห่ได้การจะควบคุมส่วนอื่นๆของนิกายต้ากวนก็สมควรไม่มีปัญหาแต่อย่างใด แน่นอนว่าตู้ไห่สามารถเล็งเห็นถึงประเด็นดังกล่าวเช่นกันและหากเป็นเมื่อก่อนเขาก็อาจนำพาสาวก็บางส่วนอพยพแต่ปัจจุบันเขาได้พบกับเฉินเซี่ยงแล้วและเขาต้องการวางหลักฐานที่มั่นคงไปพร้อมๆกับเฉินเซี่ยง ก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงได้พูดคุยกับตู้ไห่เกี่ยวกับเรื่องนิกายมังกรเก้าสวรรค์ซึ่งหลงจิวเซียวจะนำพานิกายมังกรเก้าสวรรค์มาที่อาณาเขตชั้นเซียนและลงหลักปักฐานในอนาคต ในความคิดเห็นของตู้ไห่เขามองว่าแดนหยวนเหนือถือเป็นสถานที่เหมาะสมต่อการลงหลักปักฐานของนิกายมังกรเก้าสวรรค์ หากพวกเขาสามารถปกป้องนิกายต้ากวนเอาไว้เมื่อนิกายมังกรเก้าสวรรค์มาถึงอาณาเขตชั้นเซียนพวกเขาก็จะมีอำนาจอิทธิพลกว้างขวางในอาณาเขตชั้นเซียน หลังจากหารือกันเสร็จสรรพตู้ไห่ก็ปลีกตัวไปจัดการธุระทางด้านเฉินเซี่ยงและเป่ยเจินเจินได้เข้าพักอยู่ในสถานที่ลับใต้ดิน เจินเจินเจ้าไม่ต้องกังวลเรื่องตระกูลพยัคฆ์ขาวพวกเขามีความแข็งแกร่งก็ไม่ควรถูกเล่นงานได้ง่ายๆเฉินเซี่ยงกล่าวเขาสังเกตได้ว่าเป่ยเจินเจินยังห่วงกังวลถึงตระกูลพยัคฆ์ที่อยู่ในอาณาเขตชั้นเทพ ข้าเองก็หวังให้เป็นเช่นนั้น อย่างไรก็ตามในกรณีที่ร้ายแรงที่สุดตระกูลพยัคฆ์ขาวอาจล่มสลายเมื่อถึงเวลานั้นข้าก็จะตามแก้แค้นให้พวกเขาและก่อตั้งตระกูลขึ้นมาใหม่ เป่ยเจินเจินกล่าวนางเตรียมใจไว้สำหรับสถานการณ์เลวร้ายที่สุด เป่ยเจินเจินจำเป็นต้องเตรียมใจเนื่องจากปัจจุบันนางอยู่ที่อาณาเขตชั้นเซียนและไม่รู้ว่าตนเองจะไปที่อาณาเขตชั้นเทพเมื่อใด ด้วยเหตุนี้นางจึงคิดว่ากว่านางจะไปถึงอาณาเขตชั้นเทพตระกูลพยัคฆ์ขาวอาจล่มสลายไปแล้วก็ได้ ดังนั้นสิ่งที่เป่ยเจินเจินจำเป็นต้องทำก็คือการเสริมสร้างความแข็งแกร่งเผื่อเอาไว้สำหรับการแก้แค้น เจินเจินเจ้าเคยได้ยินเกี่ยวกับอาวุธเทพยักษ์ขาวหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ปัจจุบันอาวุธเทพยักษ์ขาวว่ามีการพัฒนาไปจากเดิมและแม้กระทั่งเสี่ยวจิงก็ไม่อาจรู้ว่ามันเป็นเช่นไร ก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงได้พบว่าอาภรณ์ศักดิ์วิหกเพลิงมีการพัฒนาจนสามารถแพร่พันธุ์ได้ซึ่งมันถือเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์อย่างยิ่ง ด้วยเหตุนี้เฉินเซี่ยงจึงคิดว่าอาวุธเทพยักษ์ขาวมีโอกาสสูงมากที่จะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม อาวุธเทพยักษ์ขาวงั้นหรือ ผู้เฒ่าผู้แก่ในตระกูลเคยพูดถึงเรื่องนี้ให้ข้าฟังเขาบอกว่าอาวุธเทพยักษ์ขาวกำลังรอการกลับมาของเจ้านายที่แท้จริง เป่ยเจินเจินกล่าว แล้วเขาบอกหรือไม่ว่าอาวุธเทพยักษ์ขาวอยู่ที่ใด เฉินเซี่ยงเร่งถาม เป่ยเจินเจินส่ายหัว เดิมทีเฉินเซี่ยงคิดว่าเมื่อมาถึงอาณาเขตชั้นเซียนก็จะทำให้เสี่ยวจิงสื่อสัมผัสถึงอาภรณ์วิหกเพลิงได้แต่ทว่ายามนี้นางยังไม่มีการค้นพบ หากเสี่ยวจิงไม่สามารถพบสัมผัสถึงอาภรณ์วิหกเพลิงก็ดูเหมือนว่าตำแหน่งของพวกเขาอยู่ไกลห่างกับอาภรณ์วิหกเพลิงมาก เกินไป ท้ายที่สุดแล้วเสี่ยวจิงก็ไม่อาจยืนยันได้ว่าอาภรณ์วิหกเพลิงอยู่ในอาณาเขตชั้นเซียนหรือไม่ พี่ชายท่านต้องการค้นหาอาวุธเทพยักษ์ขาวอย่างนั้นหรือ เป่ยเจินเจินกล่าวถาม เฉินเซี่ยงนำกระบี่มังกรามเพชฌฆาตออกมานี่คือกระบี่มังกันครามเพชฌฆาตและก่อนหน้านี้ข้าได้พบอาภรณ์ศักดิ์วิหกเพลิง เฉินเซี่ยงบอกเล่าเกี่ยวกับอาวุธเทพอสูรทั้งสี่แห่งเทพบรรพกาลทาพิภพในทุกๆแง่มุมที่สำคัญ บรรพบุรุษตระกูลพยัคฆ์ขาวกล่าวว่าอาวุธเทพอสูรอื่นอีก3ชิ้นสมควรมีความเปลี่ยนแปลงไม่มากนักแต่อาวุธเทพยักษ์ขาวมีความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เนื่องจาก เป่ยเจินเจินกล่าวอ้ำอึ้ง เจินเจินเนื่องจากอะไรหรือ เฉินเซี่ยงเร่งถาม เนื่องจากบรรพบุรุษตระกูลพยัคฆ์ขาวทำการปรับแต่งจิตวิญญาณอาวุธเทพยักษ์ขาวเป็นเพราะพวกเขาต้องการดัดแปลงอาวุธเทพยักษ์ขาวเป่ยเจินเจินกล่าวลดเสียงบรรดาบรรพบุรุษตระกูลพยัคฆ์ขาวไม่ชอบรูปแบบเดิมของอาวุธเทพยักษ์ขาว ดังนั้นพวกเขาจึงร่วมมือกันดัดแปลงและปรับแต่งอาวุธเทพยักษ์ขาวจนสำเร็จ ถ้าเช่นนั้นพวกเขาจะไม่นำอาวุธเทพยักษ์ขาวไปที่อาณาเขตชั้นเทพหรอกหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถามหลังจากได้รู้เรื่องการปรับแต่งอาวุธเทพยักษ์ขาวเขาก็รู้สึกว่าตระกูลพยัคฆ์ขาวสมควรตกเป็นเป้าหมายของเผ่าพันธุ์ดวงชะตา หากอาวุธเทพยักษ์ขาวได้รับการปรับแต่งมันก็ควรมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นและเป็นเรื่องธรรมดาที่จะตกเป็นเป้าหมายของการแย่งชิง ข้าไม่รู้ เป่ยเจินเจินส่ายหัวจริงสิ บางทีอาวุธเทพยักษ์ขาวอาจซ่อนอยู่ในอาณาเขตชั้นเซียนแต่ไม่มีใครรับรู้เรื่องนี้ก็เป็นได้ อาวุธเทพอสูรทั้งสี่ล้วนมีอำนาจพลังแก่กล้าซึ่งการปรับแต่งและดัดแปลงอาวุธเทพยักษ์ขาวของตระกูลพยัคฆ์ขาวทำให้เฉินเซี่ยงเกิดความอยากรู้เห็นเป็นอย่างยิ่งเพราะไม่อาจคาดเดาได้ว่าอาวุธเทพยักษ์ขาวในปัจจุบันเป็นเช่นไร ในยามนี้เฉินเซี่ยงรู้สึกกังวลเกี่ยวกับอาวุธเทพยักษ์ขาวมากขึ้น เพราะหากมันกลายเป็นอาวุธเทพที่ทรงพลังก็ย่อมตกเป็นเป้าหมายของใครหลายคน อาวุธเทพยักษ์ขาวยังสามารถวิวัฒนาการได้ด้วยตัวเองหากตระกูลเทพยักษ์ขาวยุ่งเกี่ยวในการปรับแต่งอาวุธเทพยักษ์ขาวก็สมควรทบทวีความแข็งแกร่งอย่างแน่นอน เฉินเซี่ยงถอนหายใจพลางกล่าวหวังว่าปัจจุบันมันยังมีสถานการณ์ที่ดีอยู่ พี่ชายอันที่จริงข้าพอจะมีวิธีช่วยให้ท่านได้ค้นพบอาวุธเทพยักษ์ขาว เป่ยเจินเจินกล่าวเพียงแต่วิธีการนี้ค่อนข้างโหดร้าย เจ้าพูดมาว่าเป็นวิธีการอย่างไร เฉินเซี่ยงเร่งกล่าว ข้าไม่รู้ว่าบรรพบุรุษตระกูลพยัคฆ์ขาวไปเรียนรู้คำสาปต้องห้ามมาจากไหนแต่พวกเขาใช้คำสาปต้องห้ามเปลี่ยนแปลงอาวุธเทพยักษ์ขาวด้วยเหตุนี้จึงทำให้อาวุธเทพยักษ์ขาวมีความสามารถพิเศษนั่นคือการปรากฏตัวด้วยพิธีอัญเชิญ เป่ยเจินเจินกล่าวแน่นอนว่าพิธีอัญเชิญจะต้องมีเครื่องสังเวย เฉินเซี่ยงเคยรับรู้มาก่อนว่าคำสาปต้องห้ามเป็นคำสาปที่มีเงื่อนไขสูงมาก พิธีกรรมจะต้องใช้สิ่งใดเป็นเครื่องสังเวย เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ต้องใช้เลือดจำนวนมาก เป่ยเจินเจินกล่าวพี่ชายข้ากำลังหมายถึงการนองเลือด ไม่ใช่ปัญหาสมาชิกพระวิหารแห่งสวรรค์ล้วนเป็นกลุ่มคนที่กินมนุษย์ ฉะนั้นการนองเลือดพวกมันย่อมไม่ถือว่าโหดร้ายเกินไป เฉินเซี่ยงกล่าวพวกมันเหมาะสมแก่การเป็นเครื่องสังเวยแต่ยามนี้ข้าต้องการรู้ว่าจะต้องฆ่าพวกมันเป็นจำนวนเท่าไหร่ จริงอยู่ว่าพวกกินมนุษย์เหมาะสมแก่การเป็นเครื่องสังเวยแต่ถึงกระนั้นการเข่นฆ่าพวกมันนับแสนก็ยังเป็นเรื่องที่ยากเย็นเป่ยเจินเจินกล่าวพลางนึกตรองพิธีกรรมอัญเชิญอาวุธเทพยักษ์ขาวต้องการเงื่อนไขสูงมากดูเหมือนการนองเลือดที่ว่าจะต้องสังเวยจิตวิญญาณนับแสนดวง เฉินเซี่ยงคิดว่าการอัญเชิญอาวุธเทพยักษ์ขาวมีความจำเป็นและค่อนข้างเร่งด่วน ดังนั้นเขาจึงเริ่มครุ่นคิดเกี่ยวกับการหลอกล่อสมาชิกพระวิหารแห่งสวรรค์เพื่อฆ่าล้างพวกมันเป็นเครื่องสังเวย การรวบรวมอาวุธเทพอสูรทั้งสี่ให้ครบถือเป็นเป้าหมายสำคัญของเฉินเซี่ยงและด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันก็ทำให้เขากังวลว่าอาวุธเทพยักษ์ขาวอาจตกไปอยู่ในมือของเผ่าพันธุ์ดวงชะตา เดิมทีเผ่าพันธุ์ดวงชะตาเคยเผชิญหน้ากับอาวุธเทพอสูรทั้งสี่มาแล้ว แต่พวกมันไม่สามารถควบคุมหรือทำลายได้อย่างสมบูรณ์ ดังนั้นจึงเลือกสยบอาวุธเทพอสูรทั้งสี่ด้วยพลังชั่วร้ายและทำให้มันอ่อนแอลง อย่างไรก็ตามปัจจุบันอาวุธเทพอสูรสมควรมีสถานการณ์แตกต่างไปจากเดิมขณะที่เผ่าพันธุ์ดวงชะตาอาจค้นพบวิธีการควบคุมได้อย่างสมบูรณ์แล้ว เจินเจินเจ้าแน่ใจหรือว่าการสังเวยดวงวิญญาณนับแสนจะทำให้อัญเชิญอาวุธเทพยักษ์ขาวได้จริงๆเฉินเซี่ยงกล่าวถาม ข้าแน่ใจเพราะพิธีกรรมนี้จะสามารถทำได้เฉพาะเชื้อสายพยัคฆ์ขาวเท่านั้น พี่ชายข้าเป็นสายเลือดพยัคฆ์ขาว ดังนั้นข้าจะสามารถประกอบพิธีกรรมอัญเชิญได้ เป่ยเจินเจินกล่าวพิธีกรรมอัญเชิญนี้เป็นองค์ความรู้ที่ส่งผ่านทางสายเลือดโดยไม่จำเป็นต้องเรียนรู้แต่อย่างใด เข้าใจแล้ว เฉินเซี่ยงพยักหน้าถ้าเช่นนั้นพวกเราจะประกอบพิธีกรรมอัญเชิญอาวุธเทพยักษ์ขาว พี่ชายปัจจุบันท่านมีกระบี่มังกันครามเพชฌฆาตหากท่านได้รับอาวุธเทพยักษ์ขาวก็จะทำให้ท่านสื่อสัมผัสถึงอาวุธเทพอสูรอื่นๆได้ง่ายขึ้นเป่ยเจินเจินกล่าวยิ่งมีอาวุธเทพอสูรมากเท่าไหร่ก็จะทำให้การสื่อสัมผัสถึงกันเด่นชัดยิ่งขึ้น ก่อนหน้านี้เสี่ยวจิงกล่าวไว้ว่าการใช้อาวุธเทพอสูรเข้าผสานกับกระจกเทพ6วิถีจะช่วยให้การสื่อสัมผัสชัดเจนมากขึ้นอย่างไรก็ตามเฉินเซี่ยงทดลองนำกระบี่มังกันครามเพชฌฆาตเข้าผสานกับกระจกเทพ6วิถีแล้วแต่ผลลัพธ์ที่ได้ค่อนข้างคลุมเครือไม่แน่ชัด ด้วยเหตุนี้เสี่ยวจิงจึงไม่คิดนำพาเฉินเซี่ยงออกตามหาเพราะต้องไม่ลืมว่าอาวุธเทพอสูรทั้ง4ยังสามารถเคลื่อนที่ไปรอบๆเจินเจินการสังเวยผู้คนนับแสนถือเป็นเรื่องยากที่สำคัญพวกเราต้องเล่นงานเฉพาะคนของพระวิหารแห่งสวรรค์เจ้าพอจะมีแผนการแนะนำแก่ข้าบ้างหรือไม่ อันที่จริงเฉินเซี่ยงเคยสังหารภูตอสูรมากว่าแสนตนแต่น่าเสียดายที่ยามนั้นเขายังไม่ได้พบกับเป่ยเจินเจิน พี่ชายข้ามีแผนดีๆแล้ว เป่ยเจินเจินยิ้มอย่างมีเลสไนรับรองว่าแผนการนี้จะได้ผล พูดมาว่าแผนของเจ้าเป็นอย่างไร เฉินเซี่ยงกล่าวหากเจ้าสามารถเรียกคนของพระวิหารแห่งสวรรค์ออกมาได้ก็จะเป็นเรื่องง่ายสำหรับข้า ข้าจะใช้ตนเองเป็นเหยื่อล่อ เป่ยเจินเจินกล่าวมีกลุ่มเผ่าพันธุ์หลายฝ่ายอยู่ใต้อำนาจพระวิหารแห่งสวรรค์พวกเราเพียงมุ่งเป้าไปยังหนึ่งในนั้นก็พอแล้ว ข้าคิดว่ามันเสี่ยงเกินไป เฉินเซี่ยงกล่าวเขาค่อนข้างเป็นห่วงเป่ยเจินเจิน พี่ชายหากท่านมีความมั่นใจข้าก็ไม่คิดว่าแผนนี้มีความสุ่มเสี่ยงแต่อย่างใดเป่ยเจินเจินกล่าว เข้าใจแล้วว่าแต่พวกเราจะเล่นงานเผ่าพันธุ์ใด เฉินเซี่ยงเอ่ยถาม เผ่าพันธุ์ภูตอสูร เป่ยเจินเจินกล่าวตอบ เฉินเซี่ยงอดหัวเราะเป็นไม่ได้ครั้งที่เขาอยู่ในมหาดินแดนท้าพิภพเขาได้ลงมือเข่นฆ่าเผ่าพันธุ์ภูตอสูรเป็นกองทัพแต่เขาไม่ได้หวังว่าตนเองจะต้องเล่นงานพวกมันในอาณาเขตชั้นเซียนเช่นกัน ภูตอสูรเป็นเผ่าพันธุ์ที่ใกล้เคียงกับเผ่าพันธุ์มังกรกลิ่นอายพลังของพวกมันมีเอกลักษณ์ของมังกรเป่ยเจินเจินกล่าวพวกมันมีความต้องการสยบอสูรศักดิ์สิทธิ์เพื่อใช้เลือดอสูรศักดิ์สิทธิ์พัฒนาสายเลือดของพวกมัน มีหน้าครั้งที่ภูตอสูรไปที่มหาดินแดนทั้ง10พวกมันถึงมีแผนจับตัวมังกรจำนวนมากที่แท้พวกมันก็ต้องการพัฒนาสายเลือดของตนนี่เองเฉินเซี่ยงกล่าวพลางพยักหน้า สาเหตุที่กลิ่นอายพลังของพวกมันมีเอกลักษณ์พลังมังกรก็เป็นเพราะพวกมันใช้โลหิตมังกรเข้าผสานเมื่อนานแล้วพวกมันมักอ้างว่าเผ่าพันธุ์ของตนมีความทรงพลังยิ่งกว่าเผ่าพันธุ์มังกร เป่ยเจินเจินกล่าว เจินเจินครั้งที่ข้าอยู่ในดินแดนท้าพิภพข้าสังหารพวกมันไปเป็นกองทัพ เฉินเซี่ยงบอกเล่าเกี่ยวกับการทำสงครามกับเผ่าพันธุ์ภูตอย่างละเอียด พี่ชายท่านเป็นบุคคลที่น่าทึ่งจริงๆเป่ยเจินเจินกล่าวอย่างชื่นชมเมื่อรู้ว่าเฉินเซี่ยงใช้สารพิษเล่นงานเผ่าพันธุ์ภูตอสูรกว่าแสนตน นางก็อยากจะทดลองใช้สารพิษของเฉินเซี่ยงบ้าง แม้การเข่นฆ่าพวกมันในครั้งก่อนจะเป็นไปเพื่อปกป้องดินแดนท้าพิภพแต่ข้าก็ไม่เกี่ยงที่จะเข่นฆ่าพวกมันในอาณาเขตชั้นเซียนเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มข้าจะทำให้พวกมันได้สำนึกว่าตนเองไม่คู่ควรจะเปรียบเทียบกับเผ่าพันธุ์มังกร เผ่าพันธุ์ภูตอสูรก็มีพระบุตรเช่นกันคิดว่าพระบุตรภูตอสูรสมควรมาที่นิกายต้ากวนเช่นกัน พระบุตรภูตอสูรมีสถานะสูงส่งหากพวกเราจับตัวมันได้ก็สามารถล่อให้ภูตอสูรออกมาได้อย่างง่ายดาย เป่ยเจินเจินกล่าว เจ้าไม่คิดหรือว่าการจับตัวพระบุตรภูตอสูรจะทำให้ฝ่ายอาวุโสของพวกมันเคลื่อนไหวด้วยตนเอง เฉินเซี่ยงกล่าวถามหากฝ่ายอาวุโสเคลื่อนไหวด้วยตนเองพวกมันก็จะไม่ระดมกองกำลังนับแสนออกมา พี่ชายข้ามีทักษะแยกร่างที่ทำให้สามารถสร้างพยัคฆ์ขาวกลุ่มเล็กๆได้ข้าจะแซงทำเป็นปรากฏตัวในแดนหยวนเหนือพร้อมกับสมาชิกตระกูลพยัคฆ์ขาวว่าเป่ยเจินเจินกล่าวด้วยรอยยิ้มต่อให้ฝ่ายอาวุโสของพวกมันมีความแข็งแกร่งอย่างไรแต่หากคิดจะสยบกลุ่มพยัคฆ์ขาวพวกมันก็จะระดมกองกำลังอย่างแน่นอน เป็นแผนที่ไม่เลว เฉินเซี่ยงยิ้มพยักหน้า พี่ชายท่านไม่สามารถบอกแผนการนี้ให้ท่านปู่ตู้รับรู้เพราะเขาจะต้องห้ามปรามพวกเราอย่างแน่นอนเป่ยเจินเจินกล่าว พวกเราสมควรติดต่อกับผางต้าหลงเพื่อสอบถามความเคลื่อนไหวของพระบุตรภูตอสูรข้าเดาว่ามันสมควรมาถึงแดนหยวนเหนือแล้ว เฉินเซี่ยงพยักหน้าครั้นจึงใช้ตราหยกสื่อสารติดต่อหาผางต้าหลงทันที เมื่อได้รับรู้ความต้องการของเฉินเซี่ยงผางต้าหลงก็ใช้เส้นสายของตนสืบข่าวเกี่ยวกับพระบุตรภูตอสูรทันที เพียงไม่นานผางต้าหลงก็ยืนยันได้ว่าพระบุตรภูตอสูรมาถึงแดนหยวนเหนือแล้วและมันกำลังอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้เคียงกับเมืองชางหลาน เฉินเซี่ยงติดต่อหาอยู่ตันตันเพื่อบอกให้นางคอยดูแลเก่ออยู่เมิ่งและฝากให้นางบอกตู้ไห่ว่าเขากับเป่ยเจินเจินจะเดินทางไปยังเมืองชางหลานแต่ไม่ได้บอกถึงเหตุผล พี่ชายนอกเหนือจากข้าท่านยังมีผู้คุ้มกันอีกจริงๆหรือ เป่ยเจินเจินกล่าวถามนางว่าเฉินเซี่ยงมีแค่นางจึงไม่อยากเชื่อว่าเขาจะมีผู้คุ้มกันอื่นอยู่อีก ด้วยการที่เฉินเซี่ยงมีหลักฐานพลังระดับต่ำต่อให้เขาเชี่ยวชาญสารพิษที่รุนแรงอย่างไรแต่หากจะลงมือในแผนการจับตัวพระบุตรภูตอสูรเป่ยเจินเจินก็คิดว่าเขาจำเป็นต้องมีผู้ช่วยหรือผู้คุ้มกันอื่นๆแน่นอนว่าข้ายังมีผู้คุ้มกันอื่นเพียงแต่เจ้ามองไม่เห็นผู้คุ้มกันของข้า เฉินเซี่ยงกล่าวแน่ละว่าเขากำลังหมายถึงวิญญาณเงาปีศาจ เจินเจินเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงข้ามากเกินไปเฉินเซี่ยงกล่าวต่อด้วยรอยยิ้มต้องบอกเลยว่าที่ข้าถูกศัตรูผนึกประทับเป็นเวลากว่าแสนปีก็เป็นเพราะพวกมันไม่สามารถฆ่าข้าได้แล้วกับอีแค่เผ่าพันธุ์ภูตอสูรในอาณาเขตชั้นเซียนเจ้าคิดหรือว่าพวกมันทำอะไรข้าได้
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ